ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณ วันนี้นะครับที่ พวกเรานะครับซึ่ง ก็คือพรรคประชาชนนะครับได้มีการแถลงข่าวหลังจากที่เราทราบผลการเลือกตั้งซ่อม นครศรีธรรมราชอย่างไม่เป็นทางการนะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอบคุณนะครับพี่น้องประชาชน ที่วันนี้นะครับไปเข้าคูหาใช้สิทธิ์ในการลงคะแนน ตลอดหลายสิบวันที่ผ่านมานะครับ เราจะพบว่าการหาเสียงนะครับเป็นไปอย่างเข้มข้น พี่น้องประชาชนนะครับก็ให้การตอบรับในเรื่องของการรณรงค์หาเสียงกันอย่างคึกคักนะครับ ผมเองในฐานะที่เป็นรองหัวหน้าพรรคของประชาชนนะครับก็ขอบคุณพี่น้องนะครับที่มีส่วนร่วมในการรณรงค์มีส่วนร่วมในการแสดงออก ทางประชาธิปไตยนะครับ อย่างไรก็ดีนะครับผล ที่ออกมาอย่างไม่เป็นทางการนะครับผมเองก็ต้องขอแสดงความยินดีนะครับต่อคุณก้องเกียรติเกตสมบัตินะครับที่ น่าจะเป็นผู้ที่ชนะในการเลือกตั้งซ่อมครั้งนี้ต่อไป ซึ่งผมเองนะครับในฐานะที่เป็นรองหัวหน้าพรรคและ เข้ามาช่วยดร.ณัฐกิจอยู่ด้วงปรีชาในการหาเสียงเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยนะครับผมเองก็ยังเชื่อมั่นนะครับว่าการทำหน้าที่ของพวกเราในการเลือกตั้งซ่อมครั้งนี้เนี่ย เราเองก็ได้รับการตอบรับนะครับจากพี่น้องประชาชนนะครับที่เชียร์พวกเราแม้ว่าในระยะเวลาสั้นๆของการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับอาจจะมีข้อจำกัดทำให้เรารณรงค์ได้ยากสักนิดหน่อยนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ดีเนี่ยเราก็ยังเชื่อมั่นนะครับว่าการเมืองภาคใต้นะครับได้เปลี่ยนไปแล้วพรรคประชาชนนะครับจะยังคงยึดมั่นนะครับในการทำหน้าที่ของตัวเองอย่างตรงไปตรงมา และจะยังคงยึดมั่นนะครับในการที่จะ หาเสียงนะครับต่อภาคใต้ต่อไปเรามั่นใจว่าภาคใต้นะครับจะเป็นสมรภูมิสำคัญโดยเฉพาะในการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในระดับชาตินะครับ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นในช่วงปี 70 ต่อไปนะครับ ก็ผมอยากจะใช้โอกาสนี้นะครับก่อนที่ตัวผู้สมัครสสนะครับจะได้พูดคุยกับพี่น้องประชาชนต่อไปเนี่ยผมก็อยากจะใช้โอกาสนี้ในการขอบคุณทุกคน นะครับที่มีส่วนสำคัญในการรณรงค์การหาเสียงครั้งนี้ของดร.ณัฐผมอยากจะขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกคนที่บอกต่อบอกคนในครอบครัวนะครับหลายคนหวังดีหลายคนสนับสนุนนะครับก็ช่วยกันกระจายข่าวถึงการเลือกตั้งครั้งนี้ ผมมั่นใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับ ที่เราได้ทำไปนะครับในการรณรงค์หาเสียงก็จะเป็นบทเรียนสำคัญให้กับพรรคประชาชนในการที่จะ ถอดบทเรียนเพื่อที่เราจะกลับมาอย่างเข้มแข็งนะครับต่อไปในการเลือกตั้งครั้งหน้า ผมเชื่อนะครับว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ได้ เป็นบทเรียนที่สำคัญที่ไม่ใช่แค่เฉพาะเขต 8 เท่านั้นนะครับที่เราจะได้ นำบทเรียนเหล่านี้ไปอุดช่องโหว่ไปแก้ไขความผิดพลาดต่างๆแต่ผมเชื่อว่ามันคือบทเรียนครั้งสำคัญนะครับของพรรคประชาชนที่เราจะต้องเอาไปปรับใช้ต่อการเมืองภาคใต้ทั้งภาค และผมยืนยันครับว่าภาคใต้มีความสำคัญต่อพรรคประชาชนอย่างแน่นอนพรรคประชาชนนะครับเราพร้อมที่จะเดินหน้านะครับในการเลือกตั้งครั้งหน้าเพื่อที่จะได้เป็นรัฐบาลนะครับต่อไปอย่างเด็ดขาดแน่นอนนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมขออนุญาตส่งไมโครโฟนต่อไปนะครับให้กับดร.ณัฐกิจอยู่ด้วงปรีชานะครับ
ครับ กราบสวัสดีครับทุกคนนะครับก่อนอื่นเลยนะครับขอขอบพระคุณนะครับทุกคนนะครับที่มาใช้สิทธิ์นะครับในการเลือก จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับที่ประกอบไปด้วยอำเภอ พิปูนฉวางช้างกลางนาบอนนะครับวันนี้นะครับพรรคประชาชนนะครับแกนนำนะครับรวมไปถึงรองหัวหน้าพรรคครับพี่รังสิมันต์โรมรวมไปถึงพี่ลิซ่านะครับพรรคกมลหนุนอนันต์นะครับโฆษกพรรคประชาชนนะครับเราทุกคนนะครับพยายามนะครับอย่างสุดความสามารถนะครับอย่างเต็มที่นะครับต้องขอขอบพระคุณทุกคนนะครับที่มอบนะครับแรงใจนะครับสนับสนุนพรรคประชาชนนะครับมาตลอดนะครับในระยะเวลา 20 วันนะครับรู้สึกนะครับได้รับกำลังใจอย่างเต็มที่นะครับเต็มเปี่ยมนะครับวันนี้นะครับผลคะแนนออกมาอย่างไม่เป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก่อนอื่นเลยผมต้องขอแสดงความยินดีนะครับกับพี่สจบิ๊กโอนะครับก้องเกียรติเกียรติสมบัติด้วยนะครับกับการได้รับการชัยชนะนะครับในการรับเลือกตั้งในครั้งนี้นะครับทั้งนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับผมอยากจะนะครับฝากถึงพ่อแม่พี่น้องนะครับพรรคประชาชนของเรานะครับพร้อมที่จะทำงานต่อไปในพื้นที่อย่างเข้มข้นนะครับเพื่อเตรียมในการเลือกตั้งนะครับที่จะเกิดขึ้นในอีก2ปีข้างหน้านะครับเราพร้อมนะครับที่จะเป็นรัฐบาลนะครับในปี 70 นะครับดังนั้นแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องไม่ต้องกังวลนะครับเราไม่หมดไฟนะครับขอให้พ่อแม่พี่น้องอย่าหมดหวังนะครับและแรงศรัทธาของพวกเรานะครับดังนั้นแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเรา พร้อมที่จะเดินต่อไปด้วยกันนะครับ และก็เชื่ออย่างหนึ่งนะครับว่าเราได้ปักธงส้มนะครับในใจของพ่อแม่พี่น้องแล้วนะครับวันนี้นะครับขอบพระคุณมากเลยครับ
ก็ ค่ะก่อนอื่นเดี๋ยวขอก่อนตอบคำถามนะคะขออนุญาต เพิ่มเติมสักนิดหนึ่งค่ะก็สวัสดีนะคะสวัสดีทุกท่านที่รับชมไลฟ์อยู่ในขณะนี้ สวัสดีทุกท่านนะคะที่รับชมไลฟ์อยู่ในขณะนี้สวัสดีพี่น้องประชาชนนะคะตอนนี้ที่สำนักงานที่นครศรีธรรมราชขณะนี้ก็มีพี่น้องประชาชนมาให้ เราหลังที่คะแนนไม่เป็นทางการออกนะคะแล้วก็ขอขอบคุณทีมงานของจังหวัดนครศรีธรรมราชทุกคนนะคะพวกเราทุกคนคือคนทำงานบางทีอาจจะเห็นแค่เบื้องหน้าเรามีคนเบื้องหลังอีกมากมายที่ทุ่มเทและพร้อมที่จะเดินทางไปกับพวกสำหรับผลการเลือกตั้งในวันนี้นะคะดิฉันคิดว่าสะท้อน ไม่เสียใจถือว่าเป็นโอกาสที่ดีด้วยซ้ำเราได้เห็นโจทย์ใหม่ๆเพิ่มขึ้นมากมายแล้วก็ในช่วงระยะเวลา2ปีถ้ามีการเลือกตั้งต่อไปในปี 70 เรายังมีเวลาที่จะทำการบ้านต่อวันนี้การเริ่มต้นในสนามเลือกตั้งนครศรีธรรมราชเขต 8 เป็นโอกาสให้เราได้เก็บเกี่ยวโจทย์สำคัญโจทย์ใหญ่หลายมิติในการเมืองภาคใต้นะคะว่าเราจะต้องทำอะไรต่อไปเพื่อชัยชนะในอนาคตก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่เราได้เก็บเกี่ยว โจทย์เหล่านั้นนะคะแล้วก็ยืนยันค่ะไม่ต่างกับคุณรังสิมันต์โรมนะคะว่าพื้นที่ภาคใต้สำหรับพรรคประชาชนยังคงเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญที่พรรคประชาชนจะต้องปักธงให้ได้นะคะแล้วเรามั่นใจว่าช่วงระยะเวลา2ปีที่เหลืออยู่ทั้งงานสภาทั้งงานพื้นที่เราจะสามารถทำงานแล้วก็ให้พี่น้องประชาชนยอมรับ ในตัวของพรรคประชาชนได้นะคะแล้วก็ฝากพี่น้องประชาชนทุกคนนะคะทุกคะแนนเสียงมีค่าสำหรับเรามากทุกท่านที่รับฟังเราได้ยินเสียงของเราและเห็นด้วยกับเราในวันนี้นะคะขอให้ทุกคนยังคงยืนหยัดต่อสู้ต่อไปแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราทำงานไปพร้อมกับพวกเราช่วยกันทำงานความคิดต่อไปเรามั่นใจค่ะว่าปี 70 เราจะเห็นชัยชนะเกิดขึ้นในพื้นที่ภาคใต้อย่างแน่นอนและตัวดร.ณัฐกิจเองนะคะก็ยังทำงานในพื้นที่ต่อไปค่ะเพื่อศึกใหญ่ในปี 70 ค่ะ ตอบคำถามนะคะว่าสะท้อนอะไรดิฉันคิดว่าการเมืองในภาคใต้ยังเป็นมิติที่ถ้าจะพูดว่าสนุกไหมก็คงสนุกให้เราได้แกะโจทย์กันต่อไปนะคะในการเลือกตั้งใหญ่และการเลือกตั้งซ่อมจะว่าเหมือนกันซะทีเดียวคงไม่เหมือนกันขนาดนั้นมันอย่างที่บอกค่ะเราได้ประสบการณ์เราได้โจทย์ใหญ่สำคัญหลายๆเรื่องในการทำงานต่อไปก็ ไม่ได้บอกว่าดีหรือไม่ดีละกันแต่ทำให้พวกเราได้เรียนรู้แล้วก็เติบโตและมีเวลาในการทำงานต่อไปสำหรับศึกใหญ่ในปี 70 ค่ะ
ก็ถ้าไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ ถ้าไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ ผมคิดว่า สิ่งสำคัญหลังจากนี้นะครับเราก็คงจะยังคงเดินหน้าทำงานต่อไป ก่อนหน้านี้ดร.ณัฐนะครับเคยทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาประธานกรรมาธิการความมั่นคง และหนึ่งในบทบาทของดร.ณัฐสำคัญนะครับก็คือเรื่องของ call center นะครับที่มีส่วนในการช่วยนะครับกรรมาธิการความมั่นคงอย่างมาก ดังนั้นเนี่ย เราก็คงต้องเดินหน้าในเรื่องเหล่านี้ ผมคิดว่าเมื่อผลเลือกตั้งออกมานะครับแล้วนะครับ เราก็คงจะผมคิดว่าคงไม่น่าจะมีอะไรพลิกในเรื่องของผลคะแนนนะครับ แต่ว่าสิ่งสำคัญหลังจากนี้สิ่งที่พรรคประชาชนต้องทำก็คือการทำงาน ดร.ณัฐแม้จะไม่ได้เข้าสภา แต่ดร.ณัฐก็จะยังคงทำหน้าที่เป็นปากเป็นเสียงให้กับพี่น้องประชาชนต่อไปนะครับจะยังคงทำหน้าที่ ในการที่จะรักษาผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนต่อไป ดังนั้นเนี่ยนะครับเมื่อผล การตัดสินนะครับของพี่น้องประชาชนผ่านคูหาเลือกตั้งออกมาแบบนี้ สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราน้อมรับนะครับต่อผลการตัดสินนั้นและยังคงเดินหน้านะครับในการที่จะปักธงส้มต่อไป ผมเชื่อว่าถ้าเราดูจากบทเรียนของปี 2566 เราก็ถูกปรามาสไปเยอะนะครับและเราก็สร้าง ความเป็นไปได้ใหม่ๆให้พี่น้องเห็นแล้ว เราเชื่อว่าบทเรียนครั้งนี้นะครับจะเป็นบทเรียนที่สำคัญ ในการที่จะสร้างความเป็นไปได้ใหม่ๆในการเลือกตั้ง 70 ต่อไป พรรคประชาชนยืนยันนะครับว่าในปี 2570 นะครับ 2570 เนี่ยพรรคประชาชนนะครับเราตั้งเป้าในการที่จะชนะเลือกตั้งเพื่อเป็นรัฐบาลให้ได้ ก็ขอบคุณทุกแรงสนับสนุนขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกหัวคะแนนธรรมชาติที่สนับสนุนพรรคประชาชนมาโดยตลอด วันนี้แม้เราจะพ่ายแพ้การเลือกตั้งแต่เราจะเห็นนะครับเหมือนที่คุณลิซ่าได้ยืนยันว่า กำลังใจกลับมาล้นหลามนะครับพี่น้องประชาชนมาเยือนสำนักงานตรงนี้อย่างเต็มกำลังนะครับมีหลายคนแวะเวียนเข้ามาให้กำลังใจ นั่นหมายความว่าเราเป็นพรรคการเมืองนะครับที่เติบโตเรื่อยๆนะครับต่อไปการเลือกตั้งครั้งนี้พรรคประชาชนยังเติบโตต่อไปครับ ก็คงไม่มีอะไรจะต้องให้ข้อมูลหรือ นะครับก็ ญาตจบการแถลงข่าวไว้เพียงเท่านี้ ชนที่ติดตามขอบคุณพี่น้องนักข่าวที่มาร่วมทำข่าวในวันนี้ขอบคุณครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ